รอบนี้จะเป็นการปรับแก้ตามสินแสบอกเลยครับ
มีโต๊ะสนุกไว้ในบ้านด้วย
ใช่ใช่ใช่
โต๊ะใครอ่ะพี่พี
โต๊ะจากบ้านใหญ่
อ่ะแล้วพี่พีทเล่นไปไหนครับ
ไม่เป็นครับเดี๋ยวเอามาโชว์
เราเอามาทำไมอ่ะ
เอามาโชว์ไว้ในบ้าน
มันเต็มแล้ว
จะเอามาไว้ตรง
เหลือจะเชื่อเดี๋ยวดูเอาตุ๊กตาไปวางบนโต๊ะเจ๊ง
ห้อง
ตรงนี้จะเป็นห้องของเล่นคุณแก้มบุ๋มนะคะ อยากให้ห้องคุณพีทกับคุณแก้มบุ๋มอะเชื่อมกัน คือให้คุณพีทผ่านห้องของเล่นคุณแก้มบุ๋มก่อน แล้วก็เข้าไปที่ห้อง ห้องเกมของคุณพีทนะคะ
เรียบร้อยพี่ก็ต้องจ่ายแล้วค่ะเนี้ย หนูกลัวไม่มีพื้นที่อยู่แค่นั้นพอแต่ตอนนี้ของในบ้านก็ยังเอ้าพีท
กี่บาทก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยเหมือนได้บ้านอีกหลังหนึ่ง
ไม่เอาเยอะขี้เหนียวไงอ่ะยังไม่ทันเริ่มอะไรเลย
ตรงนี้คุณแก้มบุ๋มก็ใช้แบบถ่ายแบบได้ด้วย
ไม้นี่แหละค่ะ จะทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเดินตอนกลางคืนไม่อยากเดินตอนกลางคืน
เอ๊ะแต่ว่าตรงกลางคุณพีชจะใส่เป็นอะไรนะครับเห็นในรูปนี้เหมือนเป็นสวนหินนะครับ
ต้อง มันควรเป็นอะไรครับ
ประเด็นคือผมไม่อยากให้เป็นหินเพราะว่ามันจะมาขวางบ้านขวางประตูบ้านครับ
เรามา อี พี สองแล้วของ อี พี บ้านเราหนูรอบนี้จะเป็นการปรับแก้ตามสินแสบอกเลยครับกับคอมเมนต์รอบที่แล้วเนาะห่างกันนานพอสมควรเลย สองเดือนได้ สองเดือนครับก็รอบนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยคิดว่าจะเป็นรอบ final แล้วที่เราจะเริ่มสร้าง
นานไม่นานก็คือจากยังไม่ขอจนขออ่ะ
ฮะ
จนขอมาเป็นเดือนแล้วอ่ะ
ไม่เขาขอเร็ว โอเคโอเคอันนี้เป็นแบบ ทรี ดี เนาะได้มาแล้วได้มาแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดู present แนะแนะนำอ๋อแนะนำอีกรอบคุณมดครับคุณมด
แนะนำอีกรอบ อื ม
คุณมดจาก ดี เอ็ม โอ นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันไปแล้วในคราวที่แล้วครับ <laughs> หลังจากเราลงไป อี พี แรกเนาะมีแต่คนทักเรื่องต้นไม้ <laughs> ระวังต้นไม้ให้ดูดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องชนิดต้นไม้อะไรประมาณนั้น
เราเริ่มต้นด้วยที่เรื่องของการ รีมายเรื่องข้อมูลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของคอมเมนต์ที่ครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะมีเก็บไว้ให้ แล้วก็จะมีเรื่องคอมเมนต์ที่เพิ่มเติม นะคะ ที่แจ้งว่าอาจจะขอเพิ่มโซนเหมือนมีโต๊ะสนุกไว้ในบ้านด้วย
ใช่ใช่ใช่
โต๊ะใครอ่ะพี่พี
โต๊ะจากบ้านใหญ่
อ่ะแล้วพี่พีทเล่นไปไหนครับ
ไม่เป็นครับเดี๋ยวเอามาโชว์
เราเอามาทำไมอ่ะ
เอามาโชว์ไว้ในบ้าน สวยดีเป็นโต๊ะพูลไม่
เกะกะ มันเต็มแล้ว
จะเอามาไว้ตรง
เหลือจะเชื่อเดี๋ยวดูเอาตุ๊กตาไปวางบนโต๊ะเจ๊ง
ห้อง <laughs>
ส่วนชั้นที่สองนะคะ ก็คือจะมีทางสินแสแจ้งเรื่องของตำแหน่งตัวห้องนอนใหญ่ที่ที่ควรจะเป็นมากที่สุด แล้วก็เลยให้ตำแหน่ง ในสัญลักษณ์ว่าถ้าตำแหน่งตรงกลางเนี่ยคือดีที่สุด แต่ว่าเนื่องจากตรงกลางเราจะเป็นโถงทางเข้าดังนั้นรองลงมาก็คือทางขวา ที่อยู่ตรงต้นไม้ ซึ่งจะบอกว่าเป็นบริวารดี แล้วก็ทางซ้ายมือก็ดีตามลำดับนะคะ แต่ต้องให้อยู่โซนไปทางโซนหลังบ้านค่ะ
ทำมาให้หนูเลือกว่าสรุปว่าเดี๋ยวหนูต้องเคาะว่าห้องนอนจะอยู่ขวาหรือซ้ายแต่ถ้าขวาเนี่ย เราก็ต้องมาทำใจกับเรื่อง เสียงเด็กช่วงเจ็ดโมงถึงแปดโมง แล้วก็ตอนเย็นที่เขา
เช้าเกิน
แต่ว่าถ้าเราเก็บเสียงดีทำกำแพงดีกระจกดี มันน่าจะไม่ได้ยินเลย
ใช้คำว่าน่าจะ
นี่ทาง คุณมด confirm
น่าจะ
ว่ากระจกกันเสียงได้เพราะมีกระจกด้วย
จริงๆแล้วตรงโซนที่ดังค่ะไอ้ตรงห้องเรียนอ่ะจะไม่ได้ดังแต่ว่าเสียงที่ดังคือจะเป็นเสียงจากสนามที่เด็กเขาเล่นอีกฝั่งนึงใช่ค่ะจริงๆอยากให้สบายใจตอนนี้มีอีก
ใช่เป็นตึกถัดมา
site หนึ่งที่ทำแล้วแล้วก็อยู่ใกล้รถวิ่งทางด่วนเร็วมากแล้วก็ใส่กระจกกันเสียงเป็นฟิล์มอะคูสติก ก็พอปิดก็เงียบสนิทเลยค่ะ
พี่ก็ต้องจ่ายแล้วค่ะเนี้ย
เราให้บริษัท survey เขาเข้าไปทำ survey ว่าจริงๆแล้วตัวต้นไม้หรือตัวขอบ site ที่ดินอะเราเนื่องจากเราวางที่ดินอาคารค่อนข้างชิดไปทางขอบเยอะแล้วก็แล้วก็ตัวตำแหน่งตอนนี้ก็คือที่ได้มานะคะก็จะมี site ด้านหลัง ก็คือจุดนี้ที่ที่ค่อนข้างจะเห็นว่าขอบที่มันจะเข้ามาจากสีเขียวนะคะมันจะมีระยะที่เป็นดินเล็กๆอยู่ตรงทางเดินของข้างนอกค่ะมันจะไม่ใช่ที่เราเราก็จะถูกตัดออกมานิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งต้นไม้นะคะ
กระถินเขาเป็นต้นไม้สูงเหรอ
กฐินสูงค่ะก็สูงอยู่
สูงเจ็ดเมตรเหรอ
ใช่ค่ะก็ค่อนข้างสูงถ้าถ้าเทียบจากตรงเนี้ยอย่างรั้วเนี่ยเราสูงประมาณสองเมตรสี่สิบที่หนึ่งที่สี่เนี่ยก็คือตรงนี้จะเป็นจามจุรีนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาทีหนึ่งกับทีสี่ล้อมออกไปนะคะ ทีนี้เลยพูดเรื่องเรื่องของต้นไม้เนี่ยเราก็เลยเอา case study ให้ดูค่ะก็คืออย่างที่โครงการในป่าอาจคอมเพล็กซ์เนี่ยค่ะก็จะ ได้โจทย์มาจากทาง owner ว่าเอ่อมีต้นไม้เดิมเนี่ยอยู่ประมาณสิบห้าต้นเลยนี่ก็เลยคิดบอกว่าถ้าถ้าจริงๆถ้าเราเอ่อมีทางผู้เชี่ยวชาญด้านต้นไม้คือรุกขกรอยู่แล้วเนี่ยเราก็ ก็สามารถทำให้ต้นนั้นนะเขาอยู่กับเราไปได้อีกนานเพราะว่าถ้าเราสมมุติเราเอาออกเราเปลี่ยนต้นไม้ใหม่เราจะต้องค้ำยันต้นใหม่แล้วก็รากเขาจะไม่แข็งแรงทีนี้ถ้าพูดถึงสิ่งที่เราคงไว้กับพื้นที่ที่นี่ค่ะเราก็อยากจะคงสิ่งที่เป็นพื้นที่เดิมทั้งหมดก็จะมีเรื่องของต้นไม้ต้นหลักเพราะฉะนั้นตัวบ้านที่ปกติแล้วเราจะเดินเหมือนห้องมันติดติดกันนะคะเราก็จะมีธรรมชาติเข้ามาสอดแทรกให้มากขึ้นในส่วนอื่นๆด้วย อย่างทางเดินหรือว่าบางอย่างเนี่ยค่ะจะได้เรื่องของแสงเรื่องของมุมมองแล้วก็เรื่องของ ventilation ของบ้านด้วยค่ะหรือว่าตรงโถงห้องนั่งเล่นที่นำเสนอก็คืออยากให้จะจะให้เป็นรูปเป็น sunken หรือว่าจะแบบมองออกไปแล้วก็สูงโปร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นภาพ image แล้วก็ต่อเชื่อมต่อกับสะพานที่เดินอยู่ชั้นสองก็คือจะมองเห็นกันและกันในการใช้ชีวิตนะคะก็คือจะอยู่ด้วยกันในเรื่องของ material ที่ที่ เรานำเสนอก็คือถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเราอยู่กับธรรมชาติเราก็อยากจะให้มี material ที่มีลักษณะเข้ากับธรรมชาติด้วยเราเสนอตัวผนังคอนกรีตเปลือยที่เป็นพิมพ์ลายไม้นะคะเพื่อให้ตัวลักษณะของคอนกรีตเนี้ยมันมีลายของไม้มันจะทำให้ texture มันดูเป็นธรรมชาติขึ้นแล้วก็จะเห็นว่า ตัวแสงและเงาเวลาลงอะค่ะก็คือจะ เห็นเรื่องของเข้ากับความเข้ากับธรรมชาติของคอนกรีตที่พยายามปรับตัวให้เข้ากับตัวธรรมชาติได้มากขึ้นอีกตัวหนึ่งที่จะนำเสนอก็คือเป็นตัว U-Glass ค่ะตัว U-Glass เนี่ยจะเป็น กระจกที่มีความแข็งแรงมากกว่ากระจกทั่วไปอย่างตัวนี้เราสามารถใช้เป็น space ที่กึ่ง indoor outdoor หรือว่า space ที่ต้องการ privacy มากๆแต่ว่าก็อยากให้มีแสงเข้าทางโซนด้านซ้ายนะคะ พอเข้าไปเราจะเปลี่ยนเป็นโซนที่เป็นแม่บ้านนะคะโซนแม่บ้านก็คือ ตรงโซนนี้ทั้งหมดซึ่งแม่บ้านนะคะจะสามารถเดินเชื่อมต่อเนื่องแล้วก็เราเก็บซ่อน storage ไว้ด้านหลังนะคะหลังกำแพง แล้วก็ตรงนี้ตอนที่เราขึ้นบ้านนะคะถ้าเราขึ้นทางนี้เราจะขึ้นบันไดใช่ไหมคะแต่ถ้าขึ้นทางนี้เราจะต้องขึ้นแรมนิดนึง เพื่อเข้าไปถ้าเรารับของจากตัวเอ่อไปซื้อของมา grocery อาจจะเดินเข้ามาทางนี้แล้วก็เข้าไปเก็บใน food storage นะคะ ซึ่งจะถึงก่อนเข้าถึงครัวนิดนึงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโถงย่อยอีกอันนึงซึ่งตัวโถงเนี้ยก็จะเห็นว่ามันระบายอากาศได้เป็น ventilation ได้ซึ่งจะเชื่อมกับครัวแล้วก็ใกล้กับห้องอาหารมีช่องส่งอาหารตรงนี้ได้นะคะมีตรงห้องน้องหมาน้องแมวที่ใกล้กับสวนพอดีก็คือคุณแก้มบุ๋มสามารถเดินมาแล้วก็ผ่านโถงตรงนี้นิดนึงผ่านสวนแล้วก็เดินไปหาน้องหมาแมวแล้วก็มีห้องนอนของเขานะคะห้องไดนิ่งนะคะก็จะได้วิวตรงที่เป็นวิวสวนแล้วก็เป็นวิวหลังบ้านซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือเราเพิ่มสระว่ายน้ำด้านหลังมาแล้วก็ยาวตลอดแนวเอ่อกว้าง สามเมตรห้าสิบ ยาว สิบแปดจุดห้า เมตรพอเราเดินมาทางปีกขวา ก็คือจะเป็น living ที่เป็นสูงสองชั้นนะคะเอ่อตรงนี้ดีไซน์ให้เป็นเหมือนกับ sunken space ก็คือเหมือนเดินลงอีกนิดนึงประมาณสอง step แล้วก็โซนนี้จะค่อนข้างใหญ่สังเกตว่าจะเห็นมีโซนโต๊ะสนุกด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องของเล่นคุณแก้มบุ๋มนะคะแล้วก็อยากให้ห้องคุณพีทกับคุณแก้มบุ๋มอ่ะเชื่อมกันคือให้คุณพีทผ่านห้องของเล่นคุณแก้มบุ๋มก่อนแล้วก็เข้าไปที่ห้องห้องเกมของคุณพีทนะคะ
เรียบร้อย
ตลกอะครับ
จะเป็นแล้วก็ตรงโซนนี้ก็จะเป็นห้องเกมค่ะ
พี่พีไปอยู่ห้องข้างหลังไปเดี๋ยวหนูอยู่ห้องข้างหน้า
เนี่ยเหรอ
เออ พี่ก็ไปอยู่ห้องเล็กกว่าสิหนูจะได้เห็นต้นไม้
ทำไมอ่ะ อ๋อหนูอยากเห็นต้นไม้ได้ได้สับกันได้ไม่ติด เพราะว่าเล่นเกมปกติไม่เอาแสงอยู่แล้วมันต้องปิดม่านครับแต่เข้าใจว่าตอนแรกอะที่อยากให้เห็นของอะเพราะว่าเวลาหนูมองจากจุดที่หนูจะอยู่บ่อยๆเงี้ยหนูจะได้เห็นของหนูเวลามองเข้ามานึกออกไหม
ใช่ไหม อืม
แต่ถ้าหนูไปอยู่ตูดอะเวลามองเข้ามาจะเห็นเกมเขาแทนนะ
เอ๊ะ แค่เข้าบ้านมาเจอหุ่นก็ไม่ได้แล้วตอนนั้น
ได้เดี๋ยวแบ่งตู้ให้
งั้นงั้นงั้นเอาเกมย้ายไปอยู่ข้างหลังนะ
ได้
ตัดสินใจละ
<laughs> แต่ในนี้ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะขอสลับตัวโต๊ะสลับกับโซฟาได้ไหมคะให้โซฟามาอยู่ใกล้ๆคุณแก้มบุ๋มจะได้เข้าตรงนั้นเหมือนเดิมใช่ไหมเข้าเข้าทางคุณแก้มบุ๋มก่อน
ได้ครับ
แล้วก็ค่อยไปห้องคุณพีทอะไรเงี้ยเหมือนห้องคุณพีทจะเหมือนถ้ำไงก็เลยแบบอยากให้ผ่านด้วยกันอะไรเงี้ย
ได้ครับ
เนื่องจากคราวที่แล้วคือคุณแก้มบุ๋มอยากให้มันมีโซนที่เป็นไลฟ์ ที่เห็นสต็อกด้วยห้องโซนนี้จะสูงพิเศษจะสูงสองชั้นเลยนะคะแล้วก็จะได้จะจะเก็บสต็อกไว้ข้างๆแล้วสามารถอาจจะแบบดีไซน์ให้มันมีบันได ขึ้นได้ด้วยณตอนนี้ดีไซน์ให้สต็อกกับ packing อยู่ด้วยกันเป็นห้องเดียวกันแล้วก็ ค่อยไป loading แล้วก็ตัวรถก็คือจะมาโหลดด้านหลัง
ผมว่าตรงเนี้ยตอนเนี้ยเขาจะใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่หลักตรงนี้ประมาณกี่ตารางเมตรอะครับถ้าสองชั้นอะ
ตรงนี้ถ้าสองชั้นก็ใหญ่อยู่ค่ะ
ใหญ่นะ
ใหญ่
มันเหมือนตึกหลังนึงเลยอะมันเหมือนบ้านอีกหลังนึงมาอยู่ตรงเนี้ย
จริงหรือเปล่าพี่พีโกหกหนูปะเนี่ยพี่พีก็เห็น
คือคือจริงๆอะผมยังหาลานซักรีดไม่เจอเนาะของชั้นหนึ่งอะครับทางซ้ายอะ
ตรงปั๊มเหรอ
ใช่ค่ะโซนโซนข้างหลังทั้ง strip เลยค่ะตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ สามเมตร
มันมีต้น
แล้วก็ด้านหลังอีกประมาณหกถึงเจ็ดเมตร
กฐิน
มันมีต้นกระถินซึ่งมันจะไม่อยู่ถูกไหม แต่ต้นมะม่วงอ่ะเขาอยากเก็บไว้เพราะว่าลูกมันดกมากต้นเนี้ย เออจริงๆแม่อยากเก็บแต่ต้นมะม่วงถ้ามันอยู่ตรงแถวๆศาลามันอยู่ได้
แม่อยากเก็บ
แต่ต้นปั๊มเนี่ยผมว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นลานโล่ง
อืม
มุมเนี้ยแล้วก็ให้ใช้มุมเนี้ยเป็นมุมซักล้างไป ถ้าเป็นห้องครัวของแม่บ้านนะครับ ตรงที่เป็น working mate ตรงเนี้ยฮะ
ค่ะ
น่าจะมีแก๊สแต่ว่าครัวหลักใช้เป็นไฟฟ้าครับ
อ๋อไม่ไม่ใช้แก๊สใช่ไหม
ไม่ได้ใช้แก๊ส คือผมว่ามันยังขยายตัว food storage ได้เนาะ
ได้ค่ะถ้าถ้าเกิด
เพราะว่ามันจะได้ใช้เต็มๆแบบ ขยายไปกินฝั่งแก๊สเลยเพราะว่าเราไม่ได้เอาแก๊สไปติดกับเตาในบ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
สระน้ำโอเคไหมครับผมยาวพอ
ยาวอาจจะยาวไปผมว่าเดี๋ยวจะตัดมันลงหน่อย
ฮะ ไม่อ่ะ
สิบแปดเมตรนะหนู
มันเห็นวิวไงแบบห้อง
สิบแปดเมตรนี่ยาวกว่าห้องนี้อีกนะ
พี่พีท พี่พีทฮีโร่พี่พีทได้เห็นสระว่ายน้ำด้วยนั่งอยู่นี่ก็ได้เห็นโต๊ะสนุกพี่พีท ก็ยังเห็นกินข้าวยังเห็นสระว่ายน้ำเลยเพราะมันยาวไง
ไม่มันก็ทำเป็นระเบียงเพิ่มได้ไง พื้นที่ใช้สอยเพิ่ม
เอาไปทำอะไรอะระเบียงทำอะไร
ปิ้งบาร์บีคิวไง
พอแล้วจะกินอะไรเยอะแยะนั่นไงคิวมันก็กินนิดเดียวอะ
คือถ้าสมมติจะลดอ่ะรู้สึกว่าไม่อยากให้ลดมากกว่าสิบห้าเมตรอะค่ะ คือสิบสิบห้า
สิบห้าก็ได้ครับ
<laughs> ก็ลดลงไปหน่อยนึง
ชั้นหนึ่งเรียบร้อยครับพี่พี่หนุ่มโอเคครับ
หนูว่าห้องน้ำน้อยน้อยข้างล่างอะห้องน้ำน้อยอะมันต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับแขกอะ
จริงๆจริงๆถ้าสมมติจะจะตีห้องน้ำอีกสักห้องหนึ่งอะครับ
ใช่ไหมคะ หนูว่าห้องน้ำมันน้อยอะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะติดเรื่องห้องน้ำ
เพิ่มห้องน้ำตรงนี้อันหนึ่ง
ไม่จริงๆไม่ต้องเพิ่มจำนวนห้องน้ำนะแต่ว่าผมว่าฟังก์ชันนี้ไม่ต้องแชร์กับห้องเกส ทีเนี้ยเอ่อพอประตูปิดอ่ะก็ให้ guest มีห้องน้ำมันอาจจะกินพื้นที่นี้มาเพิ่มอะครับ เป็นห้องน้ำเขา อันนี้เป็นห้องน้ำของบ้านประมาณนั้น
อืมได้ค่ะ ถ้าถ้าขยายห้องน้ำออกมา นิดหนึ่งได้ค่ะ
หนูไงก็ได้อะหนูกลัวไม่มีพื้นที่อยู่แค่นั้นพอ
นี่ใหญ่ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่ค่ะ
แต่ตอนนี้ของในบ้านก็ยังไม่อ้าวพีทอ้าวพีท
กี่บาทก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยเหมือนได้บ้านอีกหลังหนึ่ง
ไม่เอาเยอะขี้เหนียวไงอ่ะยังไม่ทันเริ่มอะไรเลย
พอเราขึ้นมาจุดนี้เนี่ย เอ่อเราก็จะไปแยกทางขวาไปโซน master ก่อนนะคะ แต่นี้ถ้ามาดูที่โถงกลางเนี่ยค่ะ โถงกลางเนี่ยก็คือจะเป็น open ตรงเนี้ยค่ะที่เป็นช่องลงไปถึงข้างล่าง แล้วก็ที่เก็บ figure ค่ะ ก็คือจะเป็นโซนนี้เหมือนเดิม ตรงนี้ storage ที่ตรงกับห้องรองเท้าข้างล่างอะค่ะ ตรงนี้ก็คือจะให้เป็น storage อีกอันของบ้านค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะมาที่โซน master นะคะ ก็คือตรงนี้พอเราขึ้นมาเราจะผ่านโซนนั่งเล่นด้วยค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้พอเข้ามาที่โซน master ละประตูเปิดเข้ามา ก็จะมีโซนที่เป็นเข้ามาที่ห้องทำงานที่อยู่ริมกระจกเหมือนกันนะคะ
ห้องทำงาน
โซนห้องนอนนะคะ จะอยู่ตรงบริเวณโค้งที่มองตัวเอ่อตัวต้นไม้ได้เลยกลางคอร์ด เอ่อตัวเตียงนะคะ ก็คือจะทำเป็นเหมือนกับแท่นนะคะ แล้วก็เผื่อให้วางได้เป็น king size สองเตียงได้ สามารถแบบเพิ่มได้เผื่อต้องนอนกับน้องๆลูกๆตอนที่แบบช่วงแกยังเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคุณ kambum สามารถแบบมีห้องแต่งตัว แล้วก็เข้าไปเลือกเสื้อผ้าได้นะคะ แล้วก็ยังทะลุกับตัวห้องนอน ซึ่งอาจจะต้องมาห้องน้ำโซนนี้นะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราจะเข้าโซนนี้ซึ่งเอ่อเป็นโซน master ก็จะเข้ามาเจอตัวอ่างล้างหน้าก่อนสองชุด แล้วก็จะมีสวน pocket ข้างในที่ใช้ร่วมกับห้องคุณพีทอย่าง
ต้องกลับหัวเตียงครับ
อ๋อใช่ค่ะ
แต่ผมว่ากลับฝั่งก็ฟังก์ชันเหมือนเดิม
ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็น unit ข้างในบ้านแล้ว
ก็คือแค่หมุนเตียงครับ
ค่ะ ส่วนตรงถัดมาถ้าเราไปทางปีกซ้ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ แล้วก็จะมีโซนใกล้ๆของชั้นสองอ่ะก็จะมีโซนที่เป็น snack bar อยู่ฝั่งนี้นะคะ ปีกข้างล่างทางซ้ายเนี่ย เราก็จะเดินมาเราก็จะเจอ bedroom อีกอันหนึ่ง ส่วนตรงนี้เราก็จะเหมือนกับเดินกึ่งกึ่งที่จะคล้ายๆกับออกระเบียงนอกบ้าน ตรงนี้ก็จะได้รับอากาศธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับเข้ามาสู่พื้นที่ส่วนกลางก็คือฟิตเนส ซึ่งตรงนี้เราก็ออกแบบให้มันเหมือนกับเป็นระเบียงรอบนะคะ ซึ่งห้องน้ำฟิตเนสน่ะก็สามารถใช้กับห้อง guest ได้นะคะ ตรง guest ก็จะจะมีบานเลื่อนกั้นอีกชุดหนึ่งนะคะ นี้ถ้าไป option ที่สองนะคะ option ที่สองอ่ะก็คือการที่เราจะย้าย master มาอยู่บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นห้องหลาย ๆ ห้องทั้งหมดนะคะจะถูกรวบไปอยู่บริเวณนี้ จะค่อนข้างเล็กลงเล็กน้อยนะคะสำสำหรับบางห้องเนี่ยจะให้ดู space แต่ว่าตัว master จะค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเหมือนเดิมค่ะ ปีกขวาก็คือจะมีมาที่โซนที่เป็นเอ่อ bedroom ห้องสองนะคะ มีห้องพระนะคะ แล้วก็โซนนี้จะกลายเป็นโถงกลางของบ้านเหมือนกัน แล้วก็เพื่อเข้าไปในโซนห้อง guest เอ่อมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ห้องฟิตเนสจะอยู่ริมด้านนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโซนที่เป็น option ที่สองที่มีการปรับใหม่ค่ะ
ไม่ชอบอันไหนคะ
พี่พีทอะ
จริงๆอันอันหนึ่งมันดูลงตัวกว่า อันที่มาอยู่ฝั่งขวาแล้วตามฮวงจุ้ยมันดีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมกำลังจะเอาคอมแป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ต่อสินแสเลย พอดีผมอยู่กับคุณมดนะครับเป็นเป็นคนที่ออกแบบบ้านให้เดี๋ยวคอมเมนต์คราวที่แล้วที่อาจารย์บอกผมอะมีชั้นหนึ่งกับชั้นสองทีนี้เดี๋ยวไปดูแบบที่แก้ชั้นหนึ่งก่อนเราย้ายเมดฝั่งแม่บ้านฝั่งพวกปั๊มพวกงานระบบอะครับเอามาอยู่ซ้ายใช่ไหมครับทางขวาเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นเหมือนออฟฟิศไปแทนละ แล้วก็บันไดเนี่ยจะมาหลบอยู่ในหลืบ ทางฝั่งขวาของ ทางเข้าบ้านครับแต่ตอนเนี้ยพอเดินเข้าไป จากหน้าบ้านอะลิฟต์อะครับยังอยู่ตรงกลางบ้านเป็นประเด็นไหมฮะ
ชั้นหนึ่งเมื่อกี้ตอนแรกที่เราติดไอ้ตรงข้างหลังตรงตรงที่เขียนฮีโร่ทอยครับ
ครับ
ตรงเนี้ยมันต้องเป็นทึบหมดอันนี้เป็นทึบหรือเปล่าครับ
เป็นทึบค่ะ
เป็น
คือคือเราจะทำเป็นฉากทึบอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับเป็นตู้โชว์ครับ
ในแบบอะครับถ้าเอาขนานถนนเนี่ยมันจะองศาไม่ค่อยดีที่วันนั้นตอนแรกสุดเลยครับคุณพีทที่เราว่าต้องขยับเอียงมาถอยขวานิดนึงจำได้ไหมครับ
อ๋อจำได้ครับก็คือบ้านน่ะต้องหันลงมาให้มันตรงกับร้อยแปดสิบของทิศเหนือครับ
ได้
อ่าโอเคขยับได้ครับเพราะว่าที่มันเหลืออยู่แล้วครับแล้วลิฟต์อะครับ ลิฟต์มันอยู่ตรงกลางเลยนะ
เอ่อลิฟต์ จริงๆตัวตัวตัวโถงหลักเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรครับลิฟต์ไม่ไม่มีปัญหาครับ
อาจารย์ครับไอ้ตรงด้านหน้าบ้านน่ะ ตรงที่ตรงมุมมุมขวาล่างอะครับหันหน้าเข้าบ้านเนาะตรงนี้จะเป็นศาลพระภูมิครับ
ครับ อ่าฮะ ครับครับ
ทีเนี้ย
อ่าฮะ
ตึกตึกหลังเนี้ยมันจะสูงสองชั้น ไม่มีปัญหาเนาะ
มันหันตะวันออกโอเคไม่ไม่ไม่น่าจะติดปัญหา
ห้องน้ำอยู่มุมนี้ได้แล้วใช่ไหมครับห้องน้ำบ้านตอนเนี้ย มันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงทางซ้ายถัดจากเตียงอะครับ
อ๋อห้องแขกใช่ไหมไม่ได้นอนประจำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือถ้าเป็นคนนอนประจำไม่ควรใช้ห้องนี้ครับไม่เออไม่ควรหันหัวทางนี้เฉยๆเพราะว่าหัวมันเป็นห้องน้ำครับ
ตะวันออกเหรอครับ อ๋อที่เหลือนี่โอเคไหมครับดูฝั่งแม่บ้านไหมครับ
ไม่ไม่ติดอะไรครับคุณพี
ผมก็
เอ๊ะแต่ว่าตรงกลางคุณพีจะใส่เป็นอะไรนะครับเห็นในรูปนี้เหมือนเป็นสวนหินนะครับ
ตรง ยังไม่ได้วางเลยครับมันควรเป็นน้ำพุไหมครับหรือว่าไม่ควรเป็นน้ำพุมันควรเป็นอะไรครับ
ประเด็นคือผมไม่อยากให้เป็นหินเพราะว่ามันจะมาขวางบ้านขวางประตูบ้านครับคือถ้าเป็นหินเนี่ยมันก็คือเหมือนมีอะไรขวางหน้าบ้าน
มันควรเป็นอะไรครับหรือว่ามันไม่ควร มีอะไรขวางเลย
คือมีมีพวกนี้ได้ถ้ามีเป็นน้ำพุก็ได้ครับแต่ว่าก็คือน้ำพุเนี่ยไม่อยากให้ตัวตัวบ่อครับสูงกว่าความสูงของพื้นบ้านเราครับ
อ๋อโอเค
ถ้าทำเป็นน้ำพุคือน้ำพุเตี้ยหรือเป็นบ่อน้ำ
แล้วถ้ามันไม่มีอะไรเลยก็ได้ใช่ไหมครับหมายถึงว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไม่มีอะไรเลยก็ได้ทั้งสองอันไม่มีเลยก็ได้ครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวให้รับโจทย์ไปก่อน เดี๋ยวกลับมาที่แปลนนะครับนี่ชั้นสองครับ เราย้ายห้องนอนมาทางฝั่งขวาแล้วครับแล้วก็หัวเตียงเนี่ยไม่ได้หันทิศตะวันตกนะเดี๋ยวจะหันทิศตะวันออกครับมันหันผิดมุม
เข้าเข้าห้องทางไหนนะครับ
เข้าห้องทางบันไดครับ
หมายถึงว่าเข้ามาในโซนห้องนอนนะครับอ่าฮะ คือตัวนี้เขาอ๋อโอเคเข้าฝั่งนี้เนาะถ้าเข้าตรงนี้ไม่ดีเลยครับคุณคุณพีถ้าถ้าเรากลับหัวนะครับถ้าเรากลับหัวเป็นเป็นแบบว่านอนทิศหัวตะวันออก
มันต้องไปเข้าด้านบนใช่ไหมครับมันต้องไปเข้าตรงเทอเรสเนาะ
ใช่ถึงจะดีใช่ครับ
ได้เดี๋ยวต้องปรับนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ควรเข้าสองฝั่งป่ะหรือเข้าฝั่งเดียวหรือไงครับ
ไม่ควรเข้าสองทางได้ครับแต่ถ้าเป็นเราทะลุไปห้องน้ำทางหนึ่งทางหนึ่งทางเข้าเนี่ยก็โอเคแต่ว่าถ้าถ้าเราเข้าจากสองทางเนี่ยไม่ควรอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวเราเปลี่ยนทางเข้าห้องนอนนะครับเดี๋ยวไปเข้าซ้ายบนเดี๋ยวไปหาวิธีปรับแต่ว่าห้องเสื้อผ้าอยู่บนหัวอย่างนี้ได้ถูกไหมฮะ
ได้ครับมันมันมันก็คือเหมือน ห้องห้องหนึ่งครับไม่เป็นไร
อย่างอื่นโอเคไหมครับ
เอ่อห้องเบดรูมหนึ่งครับพลิกหัวเป็นอีกฝั่งได้ไหมครับ
หรือสลับฝั่งห้องน้ำไหมครับ
อ่ามันไม่ได้ติดห้องน้ำครับมันติดประตู
อ๋อประตูควรเป็นยังไงคะ
ถ้าถ้าเรานอนหัวทางเนี้ยประตูทางเข้าอะครับจริงๆมันจะควรอยู่ทางตรงประตูห้องน้ำ
ก็คือมันควรจะเข้าจากข้างๆเตียง
ใช่ใช่ครับข้างๆยังยังไงนะครับ
ไปเข้ามาแต่ว่ามีกั้น คือเป็นอย่างเงี้ยเลยครับเป็นตามรูปเลยคือมีกำแพงกั้นขึ้นมา
เปิดไปชิดกับห้องน้ำแล้วเอาไอ้ตัวกั้นนี่ครับเถิบมาดีกว่า อ่าประมาณนี้จะดีกว่าครับ
อาจารย์ครับถ้าสมมติเราย้ายห้อง
แล้วโฮมมาหน้า
ห้อง home มาหน้าบ้านนี้แทนเลยอะฮะแล้วก็เอาเป็นห้องนอนอยู่ในมุมเดียวกันนะครับก็ทำเป็นห้อง guest แบบที่ปรับแล้วก็คือฝั่งตะวันออกแล้วก็กั้นกำแพงขึ้นมาห้องน้ำอยู่ทางขวาก็คือที่แก้ในตามแบบสีม่วงอะครับ
อ่าอ่าก็ได้ครับก็เป็นห้อง guest ได้ครับ
ประมาณนั้นครับ
มีอะไรอยากถามเพิ่มเป็นพิเศษไหมครับ
เรื่องต้นไม้อะครับมันมีฮวงจุ้ยไหมฮะว่าแบบต้นไม้ควรลงตรงไหนต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่อะครับ
ถ้าถ้าตอนนี้ของคุณพีทลงต้นไม้ใหญ่ตรงมุมเนี้ยมันไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับ
โอเคครับเดี๋ยวแก้เสร็จก็น่าจะ final แล้วครับอาจารย์แล้วเดี๋ยวผมอะ
ครับผม
ส่ง final ให้
เท่าที่ดูนี่ไม่น่ามี ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับได้ครับพี่พีท
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับครับ
ถ้าเปิดก็คือตัวอาคารหลักเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็น โซนที่เป็นโซนฟิตเนสนะคะ ที่เราจะใช้เอ่อมันจะซ่อนอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งมันจะเหมือนเป็นก้อนอยู่ข้างในนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น U-glass ที่วางห่างกัน ทำให้มันจะเห็นมีความ privacy แต่ก็ได้วิวด้วยค่ะ อย่างตรงโถงบันไดอะค่ะ ที่เราจะมีสวนคั่นก่อนถึงบันไดตรงนี้ก็จะเป็น U-glass เหมือนกันค่ะ ตรง parking จริงเรามีกำแพงนิดนึงเพื่อบังฝนคันสุดท้ายได้ได้ดีหน่อยค่ะ แล้วก็ ส่วนที่เป็นถัดไปค่ะ เข้าไปยังโซนระเบียง terrace วงกลม ซึ่งอยากจะให้เป็นไม้ ในส่วนที่เรามองเห็นทั้งหมดมันจะเหมือนเดินในศาลาไม้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่ออาจจะมีในรายละเอียดก็จะมี detail การเล่นระแนงเพิ่มขึ้น หรือว่าตรงพื้นที่เดินอาจจะมีโรยกรวดก่อน แล้วก็จะมีพื้นที่ในการเดินรอบได้ค่ะ ตรงนี้คุณแก้มบุ๋มก็ใช้แบบถ่ายแบบได้ด้วย
ไม้นี่แหละค่ะ จะทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเดินตอนกลางคืนไม่อยากเดินตอนกลางคืน
<laughs> แล้วก็
กลัว
ตัวระแนงด้านหน้าบ้านนะคะ ก็คือไม่อยากให้ทึบเกินไปค่ะ ก็คืออยากให้เราจะเล่นกับตัวโครงสร้างเหล็กกับตัวงานไม้ ข้างในจะซ่อนเหล็กไว้แล้วประกบด้วยไม้ค่ะ
เป็นยังไงคะอยากแก้ตรงไหนไหม
หนูไม่ชอบไม้
ก็ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนวัสดุก็ได้ถ้าไม่เอาไม้
เดี๋ยวปรับก็ได้ค่ะ
ข้างหน้าบ้านก็ไม่ชอบระแนงไม้บนหัวไม่ชอบไม่ชอบไม้ มันดันอยู่ในจุดที่ใช้งานแล้วต้องผ่านอ่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบ เลย อืมตรงนั้นเพราะว่าไม่ชอบแม้กระทั่งกลิ่นแบบฝนที่มันโดนไม้ก็คือไม่ชอบแล้ว
แต่
แต่ผมมันไม่ชอบไม้อย่างหนึ่งตรงที่ มันไม่ทนนะไม่กี่ปีมันก็ต้องรื้อเพราะถ้าสมมติว่าเราไม่ติด
ค่ะ
พวกนี้กะใช้ไม้จริงหมดเลยครับที่แปะฝ้าข้างบนด้านนอกอ่ะ
ใช่ค่ะ ไหน
<laughs> ซ่อมยากมาก
เกาหัวแง
แต่ว่าตรงฝ้าไม้อะไม่ค่อยมีปัญหานะปกติจะมีแค่ตรงโซนที่มันโดนแดดเยอะแต่ถ้าปรับก็
เหรอ
จะต้องลองไปขอดูอีกทีนึงค่ะ
โอเคแปลนไม่เปลี่ยนแล้วคืออย่างนี้ครับตอนเนี้ย คือผมอยากรีบสร้างนะคืออยากลงเข็มก่อนเลยไอ้พวกนี้มันมาตามได้ไหมหรือยังไงครับวิธีการมันเป็น
ค่ะ
part ได้ไหม
ที่เคยทำวิธีนี้ก็มีก็คือที่บอกว่ามี ซี เอ็ม ของทาง owner ค่ะแล้วก็บิดเข็มอย่างเดียวก่อน
แปลว่าจริงๆเร็วสุดก็น่าจะสร้างได้ ตุลา รอบหน้าเป็นงานระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหม
ค่อนข้างแล้วก็เป็น
แล้ว
detail material ใช่ค่ะ
เริ่ม material นี่ก็คือแบบบ้านอันที่แก้ล่าสุดเนาะตรงด้านหน้าเนี่ยจะกลายเป็นก้อนที่เขาเอาไว้ทำธุรกิจแล้วล่ะห้องไลฟ์สองชั้นเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนกับ packing ส่งของ loading ให้มันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยให้มาอยู่ก้อนตัวเอง
ดูแล้วพอไหม
อยู่ข้างนอกเราก็เปลี่ยนฟังก์ชันในบ้านหลายอย่างเนาะสลับห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยตามฮวงจุ้ยครับแก้บันไดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็น
เปลี่ยนนี่ด้วยด้านในข้างหลัง
แล้วก็ อ่าแล้วก็ข้างหลังเปลี่ยน
เยอะอยู่ตรงนี้ด้วยให้บันไดขึ้นไปอยู่เปลี่ยนใหม่
ข้างหลังเป็นกระจงกระจกเต็มไปหมดเลย
งอกจากแม่น้ำมา
แล้วเราก็ได้เปลี่ยนแบบที่เราต้องการแล้วก็คือห้องนอนเห็นต้นไม้ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาคุยเรื่องงานระบบเนาะอันนี้เดี๋ยวหนูรับไปเลยปลั๊กไฟอินเทอร์เน็ต
สี่ สี่ชั่วโมงรอบหน้าหก
โอเค
ใช้ทุก
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณคุณมดแล้วบ้านเราใกล้ได้สร้างแล้วล่ะครับ
ค่ะ
เราเจอกันอีกทีอีกสองอาทิตย์ครับรอบนี้จะได้ดู อี พี ถัดไปเร็วขึ้น รอบหน้าก็จะเป็นเรื่องงานระบบกันเลือก material ละว่าจะเอาอะไรแปะตรงไหนสีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนดูเหนื่อยโอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ